วิธีการรับอั่งเปาฟรีประจำวันนะคะ ให้เรากดที่ลิงก์นะ พอเรากดที่ลิงก์เสร็จเขาจะขึ้นหน้าแบบนี้ให้ ช่องนี้ให้ใส่เบอร์ True Money Wallet ของเราเข้าไป เสร็จแล้วกดที่ตกลงด้านล่าง พอเรากดที่ตกลงเสร็จระบบจะให้เราเลือกซอง1อัน เราก็ทำการกดเลือกซองนะคะ พอเราเลือกซองเสร็จระบบจะบอกนะคะว่าเราได้รับเงินกี่บาท นี่ตามนี้ แต่ในทางกลับกันถ้าใครที่กดที่ลิงก์ไปแล้วเขาขึ้นว่าซองของขวัญแจกหมดแล้ว นั่นเท่ากับว่าซองนี้มีคนรับไปหมดแล้วนะคะ ยังไงก็รอในวันถัดไปละกัน สวัสดีค่ะ Free Money คลิปนี้มาแจก wallet นะคะ ประจำวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2566 ก็ดีใจกับคนที่ได้ด้วย ส่วนใครที่ยังไม่เคยได้เลย ก็กดติดตามช่องไว้ แล้วจะเอามาแจกเรื่อยๆ <laughs> ก็ไม่รู้จะบอกยังไงเนาะ คือบางคนอาจจะบอกว่าพี่แจกเยอะกว่านี้ได้ไหม ก็อย่างที่พูดตลอดนะคะว่าแจกตามคนดู คนดูเยอะแจกเยอะ คนดูน้อยแจกน้อย แล้วก็จะบอกยังไง ถึงแจกให้มันเยอะกว่านี้ 2-3 พัน มันก็ยังมีคนที่ไม่ได้ ถูกปะ ก็เอาที่สมเหตุสมผล เอาที่มันพอดีดีกว่านะคะ อย่างน้อยมันจะได้แบบไม่เครียดด้วยนะ ส่วนวันนี้นะคะ วันนี้ยังคงเป็นการแจกแบบปักหมุดเหมือนเดิม เพราะว่าหลายคนชอบการแจกแบบนี้ เวลาที่จะสามารถรับอั่งเปาได้ก็คือ 22:05 น.ใครดูจบแล้วมารอที่คอมเมนต์ได้เลย ใครชอบกิจกรรมแบบนี้ก็กดติดตามช่องไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ